สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้ ผมอยู่ที่บางสะพานน้อยครับกำลังจะไปที่ จันทิมารีสอร์ทครับ ก็มาจากด้านนู้นครับ Just arrive at บางสะพานน้อย and we'll go to จันทิมารีสอร์ทบางเบิด เกาะทะลุครับ ทะลุ Island ครับ ก็ we'll go to this way. From this way go to Bangkok and this way go to Chumphon. โอเคครับ Thanks for watching. นี่ครับป้ายจันทิมารีสอร์ทครับ ไปทางนี้ครับ Bangberd Beach ฟรี Wi-Fi เกาะทะลุทัวร์ครับ ฝนตกนิดหน่อยครับ It's raining, so I have to stop recording now. See you at บาง อยู่ที่ศาลาริมทางครับ I'm rest area มาแล้ว ไป บางเบิดรีสอร์ทครับ นี่คือน่าจะเป็นรถคันนี้แหละ ไป